โอ้ผู้คนมั่งคั่ง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มั่งคั่ง เยอะแยะมากมาย รายล้อมเวทีและงานอีเวนต์วันนี้ ครับ
งานวันนี้เป็นไงอ่ะเธอสำหรับในความรู้สึกเรา
มีกิจกรรมดีๆภายในงานด้วยเป็นไงบ้างเมื่อกี้ที่เราไป
กิจกรรมเยอะมากผมเห็นสไลเดอร์ที่ผมติดใจแต่ผมยังไม่ได้ลอง เพราะว่าเดี๋ยวพี่ costume ด่า <laughs> แต่นั่นแหละ ผมอยากลอง
เรียกว่าเป็นอีเวนต์แรกของเราทั้งคู่เลยใช่ไหมคะในการแบบออกอีเวนต์สงกรานต์
อ๋ออีเวนต์ส่งอ๋อใช่สงกรานต์ครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นยังไงบ้างคะในสงกรานต์ปีแรกของเรา
ครับ ตื่นเต้นว่ามันจะมีน้ำฉีดมาอยู่ข้างบนเวทีหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
ต่อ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 
อ่ะเป็นไงบ้างตื่นเต้น
ตื่นเต้นว่าจะมีน้ำฉีดขึ้นมาบนเวทีหรือเปล่า
เออ
อ่า
ว่าจะมีแบบอยู่ดีน้ำโผล่มาจากไหนผมก็ไม่รู้ เพราะว่านี่ก็สงกรานต์แล้ว
เออ
แต่ว่าหวังว่าจะไม่มีครับ
อืมอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่เราได้ไปเดินถ่ายรูปตามจุดต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ครับ
มีปลาหมึก
มีหลายจุดนะมีหลายแลนด์มาร์คหลายแลนด์มาร์ค
อ่า
ให้เราถ่ายรูปกัน มีแมงกะพรุน
อ่าปลาหมึก
มี นี่ไงแมงกะพรุน
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ใช่ใช่ใช่แมงกะพรุนเออจริงๆแมงกะพรุนเออ
แมงกะพรุนปลาหมึก
ก็มี
แมงกะพรุนเนี่ย
เออถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วก็มีสไลเดอร์ แล้วก็มีสับปะรด
อ่า
ข้างในมีแบบ หมุนๆ แล้วก็มีกระจกถ่ายสวย
อ่า
ล่าสุดได้โพสต์พูดบ้าง
พี่โฟร์เป็นไงบ้างเมื่อกี้เราได้ไปเดินชมตามจุด
ครับ
อยากเล่นอะไรบ้างลูก
ต่างๆเราอยากเล่นอะไรบ้าง
อยากเล่นอะไรบ้างนะครับ อ่ามันมีสไลเดอร์ข้างบนแต่เจมีไนน์อยากเล่นเหมือนเจมีไนน์
เออ
คนละตัวเลยเจมีไนน์สีส้มผมสีน้ำเงินคนละตัวกันสนุก
วันนี้เรามีโชว์พิเศษมาให้แฟนๆด้วยใช่ไหม
มีครับ
ถูกต้องครับ
มีเพลงสามเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันจะเป็นเพลงอะไรบ้างต้องไปรอติดตาม
อืม อืม
เขาน่าจะรู้กันหมดแล้วใน sound check
ใช่
ก็ตามนั้นแหละฮะ
เอออ่ะฝากกิจกรรมแฟนๆจะมาร่วมที่นี่มาถ่ายรูปแล้วก็จะมีกิจกรรมศิลปินท่านอื่นมาให้ความสนุกอีก4 วันเต็ม
เออ ใช่ คือกิจกรรมเนี่ย งานเนี้ย มีนนทนนท์แล้วก็มีคุณนนทนนท์
เออแมงกะพรุนเออ
my idol ของผม
ๆอ่า
อ่า
ที่จะมาในวันพรุ่งนี้
อ่า
ไม่ได้มาวันเดียวกันกับผม เสียใจ
พรุ่งนี้เจมีไนน์จะมา
พรุ่งนี้ผมจะมา
มา ไปให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจพี่นนท์
ว่าถ้าว่างนะ <laughs> ถ้าจะว่างจะมา งานก็มีพี่เจฟด้วย
อ่ะ เออ
มีหลายศิลปินเลยครับ ให้รอดูกันมียูบอยทีเจมีโอ้โหเยอะมาก
อ่า
4EVE 4EVE
โฟ
อ่า
อีฟด้วย
4EVE นี่ผมรอดู
พออีฟไม่ของโพส
รอดู4EVE
ผมรอติดตาม4EVE
อ่าแล้วมีจุดถ่ายรูปต่างๆอ่ะฝากเชิญชวนทุกคนแฟนๆหน่อย
ฝากเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมสงกรานต์มันหยุด
ร่วมกิจกรรม
วันที่
ไม่ได้ไปไหนก็มาชวนกันมาที่พารากอน
พารากอนนะครับ จะมี จัดงานอีเวนต์อย่างนี้ไปจนถึงวันที่ 16 จะมีศิลปินมาคอยสร้างสีสันแล้วก็มาร้องเพลงมานู่นนี่ให้ฟังนะครับ แล้วก็แต่ว่าบูธตรงนี้เนี่ยที่มีให้ถ่ายรูปให้มีอะไรเนี่ย จะจัดถึงวันที่ 23 ก็ฝากมากันได้ครับ
อืม
ถ้าว่างนะครับ
โอเค ตามนี้ ปกติช่วงวันสงกรานต์เราทำอะไรกันนะก่อนหน้านี้ปีก่อนก่อน
ช่วงวันสงกรานต์สงกรานต์ก็ต้องเล่นน้ำสิพี่ใช่
อ่า
อ่า
เล่นน้ำครับเล่นน้ำ
แล้วปกติชอบเล่นน้ำสงกรานต์อะ
ใช่ชอบแบบไปสาดน้ำกับเพื่อนอะไร
อ่า
ผมเคยมาสงกรานต์ที่สยามด้วยครับตอนใช่สนุก
จริงเหรอ
เป็นไงบรรยากาศสงกรานต์มันจะเริ่มกลับมาแล้วปีหลังจากหยุดไปหลายปีพอปีนี้จะเป็นปีแรกที่แบบว่าเราได้เริ่มเล่นสงกรานต์กันอย่างจริงจังกับเราสองคน
ใช่ ตื่นเต้น
อะไรนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นแต้ว
แล้ว
โอเคตื่นแต้ว
ใช่อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
เจมีไนน์อะคะ
ปกติ
ครับ
ได้เล่นสงกรานต์ไหม
ผมไม่ได้เล่นสงกรานต์มาหลายปีแล้วจริงป่ะแต่ว่าจริงๆผม เพราะว่าช่วงโควิดด้วยแหละ2 ปีก็ไม่ได้มาเล่นแล้วแล้วก็แต่ก่อนหน้านี้ผมไปเล่นกับพ่ออยู่
อ่า
พ่อจะพาผมไปเล่นแถวแถวบ้านแล้วก็หรือไม่ก็เล่นในโรงเรียนอะไรเงี้ยในโรงเรียนจะมีจัดงานสงกรานต์
อ่า ปีนี้จะ plan จะไปไหนไหมฮะหรือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเราเลยหลังจากทำงานหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนครับ
พักผ่อน
<laughs> พักผ่อน
ต้องการเวลานอน
ก็เวลานอน อะไร
คือเทศกาลสงกรานต์ช่วงนี้คือถือโอกาสพักผ่อนเลยสองคน
ใช่ครับสาดน้ำอยู่บ้านเอา สาดน้ำแม่เอา
สัตว์
อ่
สาดน้ำ
สัตว์อยู่กัน
า
ใส่มา
อ่ะสองหนุ่มเคยมีวีรกรรมอะไรแบบที่น่าจดจำในช่วงสงกรานต์บ้างให้แฟนๆโพสต์ก่อนก็ได้ค่ะ
วีรกรรมที่น่าจดจำ ผมเนี่ยย้อมสีผม
อ่า
อ่า
ย้อมผมย้อมสีผมเป็นสีเขียว
เฮ้ย จริงเหรอ
อ่า
จริงตอน
แบบกัดผมเลยเหรอ
ใช่ตอนประมาณป .6 ไม่ก็ม .1 ช่วงสงกรานต์เขาจะย้อมสีผมกัน
จริงเหรอเนี่ย
อ่า
อ่า
เชดอ
จริงเหรอ
เท่มากบอกเลย
เฮ้ย
อ่ะ
ต้องมีรูป insert แล้วนะ
มีไหมในอินสตาแกรม
มีปะมีรู้ปะ
เออ
เฮ้ยมีอยู่แล้วอุตส่าห์ย้อม
เดี๋ยวไปหาก่อน
อ่า
ไม่เอาเลย
ได้เดี๋ยวไปหาก่อน
เป็นสีอะไรอะโพส
สีเขียว
สีเขียวครับ
อืมเขียวเลยเหรอ
ใช่
เขียวไหนอะเขียวเสื้อเหรอ
โจ๊กเกอร์
เขียวแป๊ดเนี่ยเขียวเขียวกับเสื้อนี้ครับ
โจ๊กเกอร์ไหม
เขียวประมาณนี้เลย
โอ
เออ้
โอ้เป็น
แม่ตกใจไหมโฟร์
เอง
แม่เห็นสีผมแล้วแม่ตกใจไหมตอนปีนั้น
ย้อมประมาณหนึ่งอาทิตย์มาครับแล้วก็เปลี่ยนใช่เอาหนึ่งอาทิตย์ก็เปลี่ยน
เออนานอยู่นะ
คนรอบข้างแซวไงบ้างครับโฟร์กับสีผมสีเขียวของเรา
เฮ้ยทำไมโฟร์ทนายเท่ขนาดนี้
โอ
โอ้
้
นายย้อมผมแล้วนายเท่ขนาด
อันนี้คือคนอื่นชมหรือตัวเองชม
ตัวเอง
อ๋อ เฮ้ย
อาจจะมีอะไรบ้าง
อ่ะเจมีไนน์มีไหม
เจมีไนน์มีวีรกรรมเลย
มีวีรกรรมอะไรแบบว่าน่าจดจำในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาบ้างคะ
สงกรานต์
คิดไม่ออกอ๋อ ช่วงสงกรานต์คือโรงเรียนผมจะจัดงานสงกรานต์อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วโรงเรียนผมมันจะมี เรียกว่าอะไรคลองอยู่หลังโรงเรียนเป็นที่ที่ให้คนแบบให้นักเรียนมาเล่นเซิร์ฟเล่น อะไรเรือใบอะไรพวกเนี้ยครับใช่แล้วคือตอนนั้นอ่ะผมทำ activity
อ่า
เล่นเรือใบผมก็เล่นเล่นไปใช่ไหมแล้วคือมันวันสงกรานต์พอดีผมก็เลยเอาเรือใบเนี่ยไปชนกับเรือใบเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ล้มลงน้ำ <laughs> เออ
เดี๋ยวนะ
ก็ถือว่าเปรียวไง
โอเคไม่เป็นไร
อ่า
ก็ถือว่าแฟนเล่นน้ำอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ว่าหลังสงกรานต์แล้วงานเราแน่นเหมือนกลับมาแน่นเหมือนเดิมไหม
อะไรนะครับ
หลังสงกรานต์แล้วงานเรากลับมาแน่นเหมือนเดิมไหมคิวตารางงานเราแบบว่า
เออ
ไม่แน่นะครับจ้างได้ตลอด
นี่
เออยังไหว
091914
เออพอ
อันนี้คือ
เบอร์พี่ยุ้ย
แต่กำลังจะมีงานแฟนมีตที่กัมพูชาใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
นี่เป็นรวม
อ่าเป็นยังไงบ้าง
กัมพูชานี่เราไปกันแล้วสองคน
ทั้งหมด
หมดอ่า
แต่ว่าเออเราจะไปกันอีกมี9 คนเลย
อ่า
อืม
ทุกคนทุกคนในแฟนผม
ใน แฟนผมอะไร
อ่า
ครับ
ไปครบทุกคนเลย
ใช่แล้ว
งานนี้
ตอนที่เราไปสองคนเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
อ่า
บรรยากาศเหรอ
แฟนๆน่ารักมาก
ผู้คนต้อนรับดีมากนะ
ใช่เขามารอที่สนามบินนะครับโอ้โหแล้วเขากรี๊ดแบบกรี๊ดดังมากครับที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาน่ารักมากๆทุกคนเขา ผม ผมยังอึ้งอยู่แฟนกัมพูชาเก่งมากทั้งพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็พูดภาษาไทยได้ด้วย
อืม
เก่งมาก
แล้วเขาบอกพูดภาษาไทยกับเราว่าอะไรอะ
อ่า
ที่เราแบบว่ารู้สึกโอ้
น่าจะ น่าจะเป็นประโยคเลยครับเขาพูดเป็นประโยคเลย
เออ
เขา
ได้
อืม
พูดเหมือนคนไทยเลย
ใช่
เออเหรอ
ใช่เขาพูดเก่งว่า
อาจจะเป็นคนไทยอยู่
อะไรนะครับ
อาจจะเป็นคนที่มาอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าแล้วกลับไปบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอออาจจะเป็นคนไทยแล้วก็มา
มันเป็นไปได้
ดูเราที่กัมพูชาโอเค
เออ
อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าเรามีประสบการณ์สามารถบอกเพื่อนๆอีก7 คนได้แล้วว่าเอ้ยฉันเคยไปมาแล้ว
เออใช่
សួស្តី
นี่
อ่า
อ่า
จุ๊บคะเนียชับชับนี้
จุ๊บคะเนียชับชับนี้
อ่
นี่
เฮ้ย
า
สอนเพื่อนยัง
บองสรังโอนรักนะครับ
นี่ มีคำอื่นไหม
แปลพี่ด้วยลูก
แปลว่าอะไร
แปลด้วยแปลด้วย
ไปครั้งหน้าต้องเพิ่มอีกสองคำนะ
อะไรนะจุ๊บคะเนียชับชับนี้แปลว่าเราเจอกันนะครับ
อ่า
อ่า
บองสรังโอนแปลว่ารักนะครับฉันรักคุณ
อ่า
ใช่
แล้วคำแรกอ่ะ
บองสรังเจมส์เนี่ยแปลว่าผมรักเจมส์
ไม่ใช่คำแรกคำแรก
ฮะ
คำแรก
คำแรกคืออะไร
คำแรกที่คุณพูดไปอ่ะ
สวัสดี
เออแปลว่า
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดี
อ่ะเดี๋ยวไปบอกเราไปพูดที่กัมพูชาอีกทีนะ
ได้เดี๋ยวหาข้าวใหม่ไปก่อน
เราพูดที่กัมพูชาอย่างนี้นะ
อ่า
ได้
อ่ะพี่ขอถามนิดนึงเห็นล่าสุดมันมีคลิป
อีกเรื่องหนึ่ง
ที่ทางผู้จัดการเราโพสต์ลงอะไรอย่างเงี้ยเออเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
อืม
อืม คลิป ก็ตามที่เห็นกันเลยครับ
อืม
ใช่ก็ตามที่เห็น ก็พี่ยุ้ยก็ลงไปแล้วก็ส่วนใหญ่จริงๆอ่ะแฟนคลับพวกเราน่ารักกันหมดแหละคือเขาก็มาตามเราตามงานเนี่ยครับ
อืม
ใช่ก็มีคนคอย support เนี่ยมายืนรอตั้งแต่เช้าเลย
อืม
ก็อยากให้มาตามกันตามงานอย่างนี้มากกว่าใช่
อืม
แต่ปกติเราเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยๆไหมเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆไหมที่แบบว่ามีตามบางทีว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าความรู้สึกส่วนตัวอาจจะ ก้าวล่วงก้าวก่ายเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีบ้างอยู่แล้วแหละครับเข้าใจว่าเออคนอยากรู้ว่าเราทำอะไรอยู่แบบด้วยความชื่นชอบด้วยความอะไรแต่ว่าก็เนี่ยเราก็มีงานอีเวนต์มีงานตามที่พวกเราไปกันแบบตามตารางงานทาง GMM ได้เลยอ่ะก็คือตามไปอย่างนั้นดีกว่า
อืม
ทำไมครั้งนี้ถึงอยากตัดสินใจในการถ่ายคลิปคะเจมีไนน์ครับ
ก็เอาจริงๆอ่ะผม ไม่ได้อยากมาอะไรหรอกแต่คือแบบเออผมรู้สึกว่า เออแบบบางทีมันเกินไปหน่อยแบบเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออผมมาเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็อยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง
ตกใจไม่อยู่แบบว่ากระแสขึ้นเทรนด์ทวิตเลยกับแฮชแท็กดรัม
ก็
แท็ก
ขึ้นปะขึ้น
จริงๆเรามีการสื่อสารกับกลุ่มแฟนคลับเราบ้างไหมฮะว่าให้มาเจอกันตามงานดีกว่าดีจะไปคอยรอตามที่ที่แบบว่าไม่ได้จัดงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
จริงๆผมว่า ก็น่าจะควรน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาตามงานก็จะมีจัดที่ที่ให้ดูให้
อ่าฮะ
อะไรอยู่แล้วแบบมาส่งศิลปินตรงนี้นะมาดูตรงนี้นะก็มาอย่างนั้นดีกว่า
แปลว่าเมื่อกี้ที่เจมบอกว่าจริงๆแล้วแฟนคลับของเราส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจ
ใช่ครับส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างนี้เลยเนี่ยมากันตามงานอย่างนี้เลยครับ
ถูกไหม เออ อืม
พี่ถามนิดนึงได้ไหมหลังจากวันนั้นที่เราถ่ายคลิปเขาได้พูดอะไรกับเราไหมคะแฟนคลับที่แบบว่าโดนถ่ายคลิปอะ
ไม่รู้เลยเพราะผมไม่ได้ติดต่อทางแฟนคลับอยู่แล้วครับใช่แต่
วันนั้นก็คือเขาก็กลับไปเลยไม่ได้คุยอะไรกัน
ใช่ใช่
มาตรการต่อไป
เออ
มาตรการต่อไปอะไรเราจะวางมาตรการอะไ
จะวางกฎวางอะไรไหม หน่อยไหมว่าเออควรจะเป็น 1 2 3 อะไรเงี้ย
อ่ามาตรการต่อไปแหละครับผมว่าพวกเรายังเด็กอยู่สองคนยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็ปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาดูแลจัดการให้
แต่ส่วนตัวเองต้องระมัดระวังตัวเองขนาดไหนอะโฟร์ท
ใช่แต่ก็ระวังตัวเองครับแต่ว่าพวกเราไม่ได้คิดมากอะไรแค่แบบขอความเป็นส่วนตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างล่าสุดที่เห็นมีแบบมีไปเจอแฟนคลับโดยบังเอิญที่มาขอคุณแม่คุณพ่อมาขอถ่ายรูปกันใช่ไหม
อ๋อใช่ก็น่ารักครับบางทีไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยก็มาขอถ่ายรูปก็น่ารัก
ซึ่ง
ใช่
ก็คือถ้าเจอเหตุการณ์แบบบังเอิญเจอกันหรืออะไรเงี้ยเราก็
ถ้ามันเวลา
ใช่ได้หมดได้หมดไม่มีอะไรครับ
มันทำให้เราสองคนระแวงไหมคะกับการที่แบบใช้ชีวิตข้างนอกตอนนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันขึ้นบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ระแวงนะครับ ก็อาจจะไม่ระแวงครับแค่ระวังระวังมากขึ้นการใช้คำพูดการอะไรก็ต้องระวังมากขึ้นเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยอาจจะหลุดคำที่แบบ แบบคำหยาบอะไรเงี้ยเรื่องเพื่อนอะไรอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีออกไปอะไรเงี้ยก็ต้องระวังระวัง
เจมีไนน์ฮะ
จะ
ครับ
ระแวงไหมคะ
คือรู้อยู่แล้วอะครับว่าทำงานทางด้านนี้ก็ต้องระวังตัวทางด้านนี้อยู่แล้ว ก็เข้าใจว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็จะเป็นอะไรที่เราควบคุมเองไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็อยู่ที่ตัวแฟนคลับด้วยอะครับ
อ่าฮะ
ก็ขอความร่วมมือแล้วกัน
อ่า
นอกจากเรื่องนี้เองก็คือตัวของแฟนคลับก็ออกมาปกป้องพอสมควรตัวของพี่มุกเองก็ได้ออกมาแบบว่าเคลียร์ประเด็นนี้ให้เราสองคนด้วยรู้สึกไงบ้างคะ
อ่า จริงผมคือวันที่ เทรนทวิตเตอร์ขึ้นระดับหนึ่งขึ้นเทรนนะครับพี่มุกอะเขาโดนว่าแล้วเขาร้องไห้ผมสงสารเขามากเลยผมไม่อยากให้เขาร้องไห้เขาโดนว่าว่าแบบ เนี่ยเป็นคนไลฟ์แล้วทำให้แบบมีคนมาตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบผมคิดว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยสงสารพี่มุก
คือจริงๆแล้วก็คือถ้าเราอยากขอความ
แต่พี่มุกผมเข้าใจพี่มุกเขาเหมือนเขาพยายามจะปกป้องพยายามจะแบบบอกว่าเอออะไรควรอะไรไม่ควรอะไร
จริงๆแล้วเราก็ว่า
อย่าไปว่าพี่มุกนะ
อ่า
งอน
แต่คือจริงๆเราก็แบบอยากขอความร่วมมือทุกคนมา
เออ
มาขอความร่วมมือเจอมันตามงานดีกว่าอะไร
เจอกันตามพื้นที่แบบ งานเปิดงานที่
ได้
อย่างเงี้ย
เราจะไป
ใช่ใช่อย่างมาเจองานแบบเนี้ยพวกเราแบบรู้สึกดีใจมากๆใช่
เต็มที่
อ่ะโอเคโอเคนะคะโอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
รูป